วันนี้นะคะมะละกอสุกหลายลูกเลยค่ะเดี๋ยวน้องมดจะเก็บเอาไปให้น้องไก่ได้กินนะคะ น้องไก่ก็มารอกันแล้วนะคะมะละกอหวานๆสุกจากต้นเลยนะคะ
คะ
ลูกนี้ก็โดนนกกับกระรอกกินไปนะคะได้มาสามลูกใหญ่
คะ
ๆ เลยนะคะ เมนูน้องไก่วันนี้นะคะ ก็จะมีผักผลไม้ด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นลูกยอนะคะ
ค่ะ
ก่อนที่จะให้อาหารน้องไก่น้องมดก็จะมาผสมน้ำจุลินทรีย์ดับกลิ่นในเล้าไก่กันค่ะพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าน้องมดดูแลในเล้าไก่อย่างไรนะคะ อย่างเช่นกลิ่นแล้วก็แมลงวันต่างๆนะคะ อันนี้น้องมดก็จะผสมหนึ่งฝากับถังนี้ สิบหก ลิตรนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาที ระหว่างรอนะคะ
ค่ะ
น้องมดก็จะไปทำการผสมอาหารให้น้องไก่กินค่ะปอกมะละกอเลยนะคะ
ค่ะ
เนื้อฉ่ำหวานมากๆเลยค่ะมะละกอนะคะ
ค่ะ
มีประโยชน์มากๆเลยค่ะ จะช่วยให้น้องไก่ไข่สีแดงเข้มนะคะ แค่ผลไม้ไม่พอค่ะ เดี๋ยวน้องมดจะไปตักแหนแดงมาผสมให้น้องไก่ได้กินด้วยนะคะ วันนี้ก็จะมีแหนแดงมะละกอลูกยอนะคะ แล้วก็หัวอาหารนะคะทำกันคลุกเคล้าเลยค่ะน้องไก่ได้กินอาหารที่หลากหลายเลยค่ะ
ค่ะ
มีทั้งพืชผักผลไม้นะคะ เสร็จแล้วก็ไปให้อาหารน้องไก่กันเลยค่ะ
คะ
น้องไก่บอกว่าหิวกันแล้วนะคะ
ค่ะ
ให้เร็วๆหน่อยค่ะ น้องมดก็รีบเติมอาหารให้น้องไก่เลยนะที่น้องมดจะไปฉีดจุลินทรีย์ดับกลิ่นนะคะ
ค่ะ ก่อนนะคะ
เดี๋ยวพามาดูในเล้าไก่กันค่ะ ก็จะมีแมลงวันนะคะจุลินทรีย์ไมโครเบรตตัวนี้นะคะ
คะ
เป็นหัวเชื้อจุลินทรีย์เข้มข้นนำเข้าจากอเมริกาเลย เป็นจุลินทรีย์ดับกลิ่นอินทรีย์นะคะ
ค่ะ
ปลอดภัยต่อคนสัตว์แล้วก็สิ่งแวดล้อมด้วยค่ะน้องมดก็จะทำการฉีดในเล้าไก่แบบนี้เลย
ค่ะ
ในเล้าไก่น้องมดนะคะ
ค่ะ
ไม่ค่อยมีกลิ่นมากค่ะ น้องมดก็เลยใช้แค่ฝาเดียวนะคะ แต่ถ้าในเล้าไก่พี่ๆมีกลิ่นมากนะคะ ครั้งแรกแนะนำให้ใช้จุลินทรีย์ ห้าถึงสิบ ฝาเลย งดใช้ร่วมกับสารเคมีทุกประเภทเลยนะคะพ่นต่อเนื่อง
ค่ะ ฉีดคะ
หนึ่งถึงสอง สัปดาห์หนอนแมลงวันจะฝ่อตายไปเองนะคะ แล้วก็ลดกลิ่นเหม็นในเล้าไก่ด้วยค่ะ